Lug. A short donut, that is.
พี่บอกตรงๆ
แบบเนี้ย
นี่มันทางของพี่
กูจะแทงให้มิดเลย
ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก
พี่บอกแล้วไงว่าของนี้
Aye, greet me, bloody lass. You can't be a weak lass. I'll give you a skelter lug off your boughs a cunny's arse. Come here, you
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Aye. Quit your havering.
ระวัง
A short donut, that is. Aye, aye, I'm going.
ระวัง
เด็กๆไปน้อง
Down,
son.
Aye, aye, I'm
True Ursa Warrior.
Cowabunga, dude!
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
That is.
แม่มันจังหอมฉุย
Aye, aye, I'm going.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก
แบบเนี้ย
นี่บ้า
จะแทงให้มิดเลย
ระวัง
Aye.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
น้อง
Scunner your donut, that is. Aye, aye,
มีอีกไหมไอ้งามไส้ มีอีกไหมไอ้งามไส้
A short
เด็กๆไปน้อง
is. Quit your havering. Off your
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Aye, aye, I'm gonna. A short donut, that is.
ระวัง ระวัง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Quit your havering.
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามีอีกไหมไอ้งามไส้บ้าหรือเปล่า
ตบกูยังลูก นี่ มือพี่เลย
ตอนนี้เขียวโดน
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Even. You can be about your arse, laddie.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
The heat gun, lad, don't snap. Quit your havering. A short donut, that is.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Get no scrap with this here. Aye, aye, I'm going. Quit, quit your havering.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Quit your havering.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
A short donut.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แม่มันจะหอมฉุย
เด็กๆไปน้อง
Aye. Luck. A short donut, that is.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก
This here way.
พี่บอกแล้วไงว่าของนี่กำลังขึ้นคนหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Laddie, eh?
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้ไม่รู้จัก
Come here, you Jesse.
ตบกูยังลูก
I'll give you a skilled luck.
Quit your havering.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
A short donut, that is.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Quit your havering. Get me screwed.
เฮ้ย ใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
Aye, I'm going to give you a skelp at love.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Quit your havering.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เด็กๆไปน้อง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Your havering. A short donut, that is. Aye, aye, I'm going to.
Vengeance is mine.
Nah. A short donut, that is.
โอ้ไม่ รู้จัก
Aye, aye, I'm going to.
ตบกูยังลูก
Yes,
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้เด็กๆไปน้องตบกูยังลูก
Get me.
เฮ้ยป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ตบกูยังลูก
Aye, aye, I'm going to. Get me screwed.